Mmm, damn Quentin.
Everybody know พวกกูอยู่ Southside all night smoking ควันกับแกงอยู่ที่ Forum ได้ Everybody know ว่าที่ตรงนี้มันอันตราย Los Santos Southside welcome to Fall Die
Yeah yeah easy ถ้ามีของดีแล้วมึงก็เอามาโชว์ตัวอยู่ใน street ไม่ใช่แก๊งสเตอร์ไฮโซยืนอยู่ใน hood มากกว่าอยู่หน้าคอนโด แล้วมึงจะบอกได้ไงว่าสิ่งที่เป็นไม่ใช่แค่โว้โอเค alright don't give a fuck กับพวกมึงจะเป็นยังไง กูสนวิถีชีวิตมากกว่ามีเงินเป็นไหนไหนมึงมีรถแรงแล้วไงก็บินไม่สูงเท่า sunshine
Motherfucker เก็บอาการคือวิธีถึง all night โอ เอ็ม ที อย่าลองดีเดี๋ยวก็โดนเหมือนงูไง Family this my G ยังขายยาอยู่ for try เอ บี เอส Motherfuck มาทำแรงแถวสาวสาว
ถ้ามึงไม่เคยลั่นปืนเพื่อ hood มึงก็อย่าหวังจะได้ respect จาก street แก๊งพวกมึงมันยังไม่มีวิธีเพื่อ shoot และมันก็ไม่ต่างจากเอาไม่ทูมากรีดกูยิงเพื่อแก๊งและกูตายเพื่อแก๊งแก๊งกูยิ่งใหญ่อยู่ในสแกง top และไลฟ์สไตล์พวกกูมันมีค่ามากกว่าแบงค์เข้ามา Southside ระวัง bang bang bang
Everybody know พวกกูอยู่ Southside all night smoking ควันกับแกงอยู่ที่ Forum ได้ Everybody know ว่าที่ตรงนี้มันอันตราย Los Santos Southside welcome to Fall Die
Yeah yeah easy
Everybody know พวกกูอยู่ Southside all night smoking ควันกับแกงอยู่ที่ Forum ได้ Everybody know ว่าที่ตรงนี้มันอันตราย Los Santos Southside welcome to Fall Die
Yeah yeah easy
เฮ้ยโยพวกแก๊งแก๊ง อยู่หรือเปล่าอะ เออฉัน
พวกมึงดูดีที่ฟอร์มซ้ายมันอันตรายถ้าไม่ใช่พวกกูมึงเดินเข้ามาระวังจะตายพวกกูน่าแสดงอ่ะ
มีอะไรจะมาเสนอพวกนายหน่อยอะสนใจหรือเปล่าล่ะ เออ ฉันปีนขึ้นไปบนรถด้วยได้ไหมเนี่ย
พวกกูอยู่เป็นแก๊งอ่ะ
เสียงเบาเนะ
พวกกู
ได้ครับได้ได้
เสียงปืนพวกกูมันดังกระจายน้ำเงินจากการขยะตำรวจไม่รู้ไม่โง่จะ
เออฉันมีของมึนเมาอะสนใจไหม
อะไรอ่ะ
ตายพวกกูน่าแสดง
สนสนใจไหมล่ะใช่แล้ว
กัญชาเหรอ
พวกมึงไงขี้
สนใจหรือเปล่า
ต้องถาม ผมผมลองผมลองมวนหนึ่งได้ปะผมขอลองอ่ะ
ได้แต่ว่าต้องซื้อไฟแช็กนะ เพราะว่าไฟแช็กมันเอ่อมันขายแล้วขายเลยนะสองพันห้าอันเดียวอยู่ไปตลอดชีพเลยล่ะ สนใจไหม
แล้วแล้วแล้วไอ้นี่มัน ไอ้ไอ้ เท่าไหร่ขายเป็นมวลปะ
ใช่ขายเป็นมวลอ่ะ ตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงเพราะฉันนำเข้ามานะ ฉันขายมวลละพันน่ะแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะถ้าเอาไฟแช็กไปฉันให้มวลนึงอ่ะ ให้ลองก่อนนะนะ สนใจไหม
ได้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 ผมอยากลองมัน
ได้เลย เอ่อสองพันห้านะ โอนมาก่อนแล้วเดี๋ยวฉันเอาของให้อ่ะ
แล้วเด็กเดินไปไหนเนี่ยให้บอสมาทำให้บอสมาขายของได้ไง
เออหนูเอาของมาส่งหน่อย เอาของลงมาหน่อย
เฮ้ยอยู่ในรถตู้เหรอ
อะไรวะ มีส่งของด้วย
อยู่ในรถตู้เหรอ
ใช่ใช่นั่งในรถตู้
เอ่อคนไหนอ่ะที่จะเอาไฟแช็กอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ฉันไปละ ขอบคุณมากอ่ะ ไว้เจอกัน
ให้พวกมึงมองดูซ้ายและเพื่อนกูที่หล่อทบยิงพวกมึงยังตัวท้ายและเพื่อนมึงก็นอนล้มแต่พวกกูยังออกลายเพื่อพวกมึงมาเป็นรถยิงพวกมึงอยู่หลังท้ายและเพื่อนกูที่หล่อทบสัตว์พวกมึงจนหน้าหงายหาเพื่อนมึงก็ไม่พบเพราะมึงมาในตอนสายเก็บเพื่อนมึงไปสองศพและอีกหนึ่งสมองหายเพื่อนมึงโดนลูกซองยกอยู่แถวๆที่ฟอลเราได้ฟอล
ที่ที่ฟอลำได้มันอันตราย ถ้าไม่ใช่พวกกูมึงเดินเข้ามาระวังจะตาย พวกกูนับแต่แบง
จ้า
พวกกูอยู่เป็นแก๊ง
เฮ้ยลืมลงจากรถว่ารถหายแน่เลยใช่ไหม
ไม่นาน พี่กดไปตรงไหนอะ
อยู่เกือบถึงเมืองแล้วล่ะ
คนมันเยอะเนี่ยเราแบบเรา
แล้วพี่กดตั้งแต่ตอนไหนอะพี่มันจะกลับ
เฮ้ย yo let's go bro ยูซุป ไปได้สัตว์ ไปเลยไปเลยพวกไปเลยไปเลยไปเลย ไปด้วยไปด้วย ขอด้วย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 ทุกคน เฮ้ยต้องการมีดคุมหลังเฮ้ย เฮ้ยแบ่งกันพี่ชายแบ่งกันเราแบ่งกันพี่เราไม่ตีกันพวกแบ่งกันครับ แบ่งกันพวก เออ